สมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่แถลงข่าวจัดศึกชกมวยการกุศล อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยร่วมใจ ช่วยสมาคมทหารผ่านศึก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนาม เอ็กซ์แม็กซ์ มวยไทย boxing Club อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พันตรีนิพนธ์ ตันคำอ้าย นายกสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ ประธานจัดการแข่งขัน พร้อมคณะกรรมการ สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าว การจัดกิจกรรมการแข่งขันชกมวยไทยการกุศล โครงการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยร่วมใจ ช่วยสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนาม เอ็กซ์แม็กซ์ มวยไทย boxing Club โรงเรียนเชียงใหม่อินเตอร์ มวยไทย พันตรีนิพนธ์ ตันคำอ้าย นายกสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ ประธานจัดการแข่งขัน เผยว่า วัตถุประสงค์เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสมาชิกผู้ป่วยติดเตียงของสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรธิดา และเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร เพื่อจัดเป็นกองทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยทางธรรมชาติ และเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกของสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ โดยทางสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับเกียรติการประกบคู่มวยจากหมวดวี ประตูผา เร่งรัด สอน สี่ทับยี่สิบสี่ โบเมืองพาน ตุ๊แม่แตง และป๊อกแม่สาย โดยมีคณะกรรมการตัดสินนำโดยอาจารย์ทวัช ลังสยาลม โดยคู่มวยนำรายการเป็นการพบกับแก่งคอยจิ๋ว หมู่บ้านภาวินี ชกกับวันชนะโบเมืองพาน มวยคู่รอง วันมีโชค พิษณุโลกราชัน ชกกับนำทีม แว่นโค้งเกรียงไกร และมวยที่ขึ้นชกประกอบรายการอีกจำนวนหกคู่ได้แก่ คู่ที่หนึ่ง เสือสมิงกอภูผาแดง พบกับอนุรักษ์โบเมืองพาน คู่ที่สอง ทองลำพูน เพชรเหรียญทอง พบกับโจโจ้ลูกพลล่ม คู่ที่สาม ซุปเปอร์แบงค์ แวนโค้งเกรียงไก่ พบกับประกายเพชรสิทธิ์ครูอาจ คู่ที่สี่ มวยหญิง แววเพชรสิทธิ์ครูอาจ พบกับเพชรบ้านได้ สิทธิ์ลัดดา คู่ที่ห้า คมศิลป์ สอศักดิ์สยามพบกับวันฉลองแวนโคล้งเกรียงไกร และคู่ที่หก เทียนชัย หนองขามยิม พบกับซุปเปอร์แบงค์โบเมืองพาน จึงขอเรียนเชิญผู้ที่ชื่นชอบกีฬาชกมวย เข้าร่วมชมการแข่งขันในการชกมวยการกุศลในครั้งนี้ หรือสามารถติดต่อซื้อบัตรเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของทางสมาคม ผ่านทางสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ เลขที่ แปดทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ หรือสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ฝ่ายประสานงาน โทร ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สาม ห้า สี่ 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 ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า สอง
ก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับที่ค่าย X Max Thai Boxing ครับนะครับ หรือว่าโรงเรียนเชียงใหม่มวยไทยนะครับผม ก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องอาโครงการทหารผ่านศึกนะครับ มวยการกุศลนะครับ ก็สถานที่นี้ก็เป็นแบบสถานที่โรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็สอนศิลปะมวยไทยด้วยนะครับผม ก็เป็นโครงการที่ สนับสนุนนะครับ โครงการของทหารผ่านศึกนะครับ ที่จะมาใช้สถานตรงนี้นะครับ ผมครับ เกียรติศักดิ์ปัญโยแสงนะครับปรมาจารย์ครูมวยไทยมงคลทองขั้นสิบแปดนะครับ ก็มีอาตงนะครับ ผู้ดูแล เอ็กแม็ก นะครับ สถานที่นี้นะก็มีอาตงนะครับ มาจากเมืองจีนนะครับ มาอยู่ที่นี่ สิบถึงไหมสิบสิบสิบปีนะครับ ได้ครอบครัวนะครับ ก็มีภรรยามีมีลูกสาวด้วยนะครับ ก็ให้การสนับสนุนนะครับ โครงการมวยไทยนะครับ ของทหารผ่านศึกนะครับผม ตอนนี้ก็ มวยไทยตอนนี้กำลัง ไปได้ไกลนะครับ เหมือนกับดูด้านนี้นะครับ ก็มีนักเรียนคนจีนเข้ามาฝึกกันอย่างมากมายนะครับผม ก็ยังรอคนต่างชาติอีกอีกหลายหลายหลายประเทศที่กำลังเข้ามาตอนนี้นะครับผม กำลังโอเพนอยู่นะครับ ก็โอเคครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ มีกำหนดการจัดกิจกรรมการแข่งขันชกมวยไทยการกุศลโครงการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ร่วมใจช่วยสมาคมทหารผ่านศึกเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามมวย X Max มวยไทย Boxing Club โรงเรียนเชียงใหม่อินเตอร์มวยไทย ถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี วงแหวนรอบกลาง ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับสวัสดิการของสมาชิกนะครับ ตั้งแต่พลทหารขึ้นมา อันดับแรก ปีหนึ่งนั้นเราจะ เก็บเงินเข้ากองทุนของสมาคมนะครับปีละสามร้อยบาทต่อคนนะครับสามร้อยบาทต่อคน แล้วก็เราจะมีการเชิดชูเกียรติทหารไทยมอบหัวใจให้เป็นกุศลช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสปรารถนาความสามัคคีและขอทำดีเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นเราจึงดำเนินการที่พยายามที่จะ หาทุนเพื่อช่วยเหลือดัง ที่กล่าวมาแล้วนะครับ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ท่าข่าว ณรงค์ พัดขำ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน